แรกที่เขาได้มาเจอเจอกัน
เฮ้ย ฝนตกขี้มูไหลคนสองใจมาเจอกัน
โอ๊ย เจ็บไหมอะประหลาด
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดินชนได้ไงวะ
มึงมานี่เลย
ทำไมวะ
สภาพมึงเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะเนี่ยมึง
กูมีหัวมอนอ่ะ
สงสารจริงเลย
กูไม่มีหัวมอน
เดินไม่ดู
นี่
นี่
ป่วย
คุณ
เดินยังไงฮะให้มันชนคนวิ่งได้เนี่ยไม่
ไม่ใช่
มึงเถียงด้วย
ดูตาม้าตาเรือซะเลย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
ตาก็ตีตาก็น้อยทำไมฮะเดินมาไม่ได้ดูคนเลยหรือไงไม่เห็นหรือไงว่าคนกำลังวิ่งมาอยู่ตาเซอตาได้ก็
ไม่ ฉัน อ้าว
เฮ้ยกูกำลังสนุกเลย
เฮ้ยใครใครใครวะเนี่ย
นี่ ไปอดอยากพูดมาจากไหนฮะ
ที่บ้าน
อยู่บ้านไม่มีคนคุยด้วยหรือไง
ใช่
ไปรับรางวัล
อ้าวแล้วอยู่บ้านทำไมมึงไม่คุยกับเขาอ่ะ
กูอยู่คนละบ้านเวร
นะ
ขอบคุณครับโอ้
ใครอีก
กูแทงเลยเวร
ค่ะ
ขอบคุณ สำหรับเสื้อด้วยนะครับที่มีให้น้องเอาไม่ใช่
รางวัล
รางวัล
ขอบคุณแม่
ไม่รู้ว่าใครได้กูแซวหมดกูกูอิจฉา
นะ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เสียงเป็นไร เนื้อมาเลยเมื่อกี้ เสียงแหบไม่สบายเป็นหวัด ช่วงนี้เหมือนแบบว่าผมตากฝนไง
เออ
ขอบคุณแม่มาด้วยนะครับ
พี่นกเขายังมีหัวมอนยังกันฝนได้
ได้
ผมแบบว่าใส่หัวแม่ขอตังค์ห้าร้อยซื้อยาพาราแล้วนะ
เอางั้นเลยนะ
อืมยาพารามันแพงขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ที่มีให้กับน้องลูกหนู เฮ้ย
เฮ้ย
มันเงียบไม่ชอบ
ตกใจนึกว่ามีอะไร
เงียบไป ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มีให้น้องนุนะครับ
เออ กับน้องนุ่น
น้องนุ่น
เออ
นะครับแล้วก็น้องเน
ขอบคุณครับ
เลไหน
ไม่รู้พูดด้วยเปื่อย
น้องนุ่นน้องนุ่น
น้องนุ่นน้องนุ่น
น้องนุ่นจ๋า
น้องนุ่นน้องนุ่น รับรางวัล
นับหนึ่งถึงสามให้มาน้องเก้าจะรับ
รับรางวัลหน้าเวที จากคนพี่สมจิตแล้วก็คุณแม่สมคิด
ขอบคุณ เขาชื่อนั้นเหรอ
ไม่รู้เรียกมั่วไปขอบคุณมากนะครับ ไม่มีอะไรทำพ่อยืมตังค์สองร้อยดิ
เออ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่มานานะครับขอบคุณพี่อนิโกะด้วยนะครับขอบคุณพี่ เบอร์รี่เลิฟด้วยนะครับ
ซ้ายมือด้วยจ้าน้องนุ่น
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มีให้
ครับ
อะไร
มันเงียบอ่ะ
เงียบไม่ได้เลย
เออ
เฮ้ยเจ๊เจ๊
เต้นไปด้วย
กราบขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจที่มาให้กับศิลปินของเราครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ให้กับพระเอกโอป้ากฤษณาบารมี และ เจ้าหญิงแห่งวงการลิเกไทยครับน้องนุ่นเนตรชนก
เฮ้ยเฮ้ยตะป้อมาไงวะ
ชอบชอบ ชอบ
นุ่น
น้องนูรับรางวัลครับด้านซ้ายเวทีครับ
เขาชี้มาเขาชี้มา
เราจะวางเวงกันด้วยกัน โชว์เอวหน่อย
ขอบคุณครับ บุษบาตาคมไว้ผมยาว
ไม่ใช่ ไม่เนี่ย
เราร้องไม่ได้ร้องได้เพลงนี้นะ โย่ และนี่คือ
เต้ยมาแล้วเต้ยเหยื่อมาแล้วเต้ย
ไม่เอาขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณรางวัล ใครน้องนุ่น น้องฟ้าน้องนุ่น น้องนุ่นน้องนุ่นรับรางวัล ไม่จบไม่สิ้น
จะแล้วยังจะแล้วยัง
อืม
ไม่จะพระเอกพระเอกเนี่ย
รางวัล รางวัลรบกวนลิเกด้วย
ขอบคุณครับ
นายโจ๊กใช้งานตัวเองไหม
คนลิเก เล่นที่นี่เนี่ยรางวัลทุกฉากพอเราจะเล่นจะเล่นแล้วรางวัลอีกแล้ว
เออ
ไม่เหมือนงานเมื่อเดือนที่แล้วเลย
ทำไมอ่ะ
ไปเล่นมาที่กรุงเทพ
เออ
เนี่ยก็ รางวัลรบกวนลิเกเงี้ยผมเล่นฉากแรกให้ฉากสองให้ฉากสามให้ให้ทุกฉาก
เออ เออ เออเราหรือเนาะ
เออลิเกเลิกกูนับดูได้สิบแปดบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฉากละบาทสองบาท
รวยเลยนะมึงได้ทุกฉาก
ขอบคุณครับฮะใครครับน้องนุ น้องนุ น้องนุขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ น้องนุ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม
เดิ
นะครับ
นเดินเดินเดิน เดินเดิน
ขอบคุณครับขอบคุณแม่
ไอ้มดแดงไปแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่รู้แซวไปเรื่อยไม่มีอะไรทำขอบคุณมากนะครับที่แม่ลองเดินไปดูดิว่าข้างนอกเขาเงียบหมดเขากลับบ้านกันหมดยัง
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วไม่เคยเล่นเลยลิเกร้องสังกะสี
เขานึกว่าเราเป็นไอ้นี่เปล่าลำไยเปล่า
เออเหมือนกูอยู่ เหมือนกูอยู่ในเรือนจำไงก็ไม่รู้ ไม่เห็นโลกภายนอกเลย
ไม่
เฮ้ยกฤษณะ
ว่าไงวะ
ผู้หญิงคนนู้นเนี่ยมันจะมากเกินไปแล้ว
จริง
น้องนุ่นนะ
เดินชนมึงเนี่ยไม่ยอมขอโทษสักคำ
ถูก
เราเป็นเสือเป็นโจรทำอย่างนี้ใครรู้ใครเห็นเดี๋ยวเขาจะไม่กลัวเรา
ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
เอาอย่างนี้
เอายังไงเพื่อน
มึงเข้าไปขู่เลย
ขู่เลยเหรอ
ขู่เลย
ได้
มันต้องกูไหมขู่เลย
คนอะไรเดินไม่ดูตาม้าตาเรือ เฮ้ย หืมปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
นี่ดีนะเขาไม่ถีบหน้า ไม่ขู่เลยงั้นกูให้ไปพูด
อ่ะมึงขู่มั้ง
เดี๋ยวดูกู
มึงขู่อีฟ้าดิ
ประธานโทษนะคะ เป็นที่อะไร
หนักกว่ากูอีก
ดีมาก
นี่
แทะแทะกูรู้นะขากเสลด
ผมรอเล่นเฉ
เออ
มันจะเอาจริงจังกับคุณนะ <laughs> ทุกวันนี้ไม่มีใครกล้ามายามฉันได้ขนาดนี้
แล้วยังไง
นี่ หน้าตาก็สวย
ขอบใจ
แต่ปากดีไปหน่อย
อีปากเสีย
อยากจะรู้จริง
ทำไม
แต่งตัวก็ สวยพอดูได้
แน่นอน
เป็นลูกคนมีสตังค์สินะ
โอ้ยตาถึงนะเนี่ย
เป็นใครกัน
โอ้ยอยากจะรู้
อยากรู้
เวลาถามชื่อผู้หญิงเนี่ยถามเพราะๆเป็นไหม
เออ
ฮะ
ถามว่าอะไร
อ้าว
คุณครับ
เออ
ชื่ออะไรครับคุณคนสวยพูดอย่างนี้เป็นหรือเปล่า
เออ เออเราเป็นผู้ชายอยาก
กูเป็นโจรกูพูดไม่ได้หรอก
อยากถามชื่อผู้หญิงก็ต้องใช้คำพูดเพราะๆพูดตอนที่มึง
พูดว่าไง มึงสอนกูเลย
ไอเนี่ยเอาเดี๋ยวกูสอนนะตอนแรกมึงเข้าไปก่อนอกผายก่อนอกผายเออไล่พึ่ง หน้าตึง ตาโต ตูดรีบเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินแบบนี้เดินไปเลยเดินไปเลยเออเดินไปเลยเออ เออ มึงเหมือนซีอุยวะเพื่อน คุณครับคุณคุณครับ
มันขัดกูมากเลยนะ
เออบอกมึงพูดเลย คุณครับ
คุณครับ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
บอกชื่อเรียงเสงนามให้ผมได้รู้จัก
บอกชื่อเรียงเสียงนามให้ผมได้รู้จัก
ไม่บอก
อะ
แล้วบอกว่าพูดดีแล้วจะบอกไง
มัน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 ไม่หวานไปหรือว่ามันต้องหวานกว่านี้ป่ะ
เอาหวานวันนี้เลยดิ
คุณครับ
ก็ ไม่ได้
เอาให้อยู่นะ
เสียงสองไงเสียงสองเสียงสาม
คุณเป็นโจรนะเนี่ย
อ้าวมึงต้องพูดไปก่อนเพื่อเขาจะไอ้นี่คุณครับ
คุณครับ
ตัวเองชื่ออะไรอะครับ
ตัวเองชื่ออะไรครับโอ้โหดูปัญญาอ่อนเลยเนี่ยเติ้ล
ไม่ชอบมาสนุกดิ
นี่
ไม่บอกมีอะไรไหม
เออ
ปาหนัง
ฮะ
บอกไปแล้วว่า
ไอ้เติ้ล
อะไร
ลูกคนมีตังค์
เออ
ชื่ออะไรไม่ชื่อ
อืม
ชื่ออีหนันนี่แหละ
นี่ไอ้ปากเสีย
อุ๊ย
ฉันชื่อปาหนันลูกสาวคนสวยของคุณแม่หนอกทิงนองนอย
อ๋อเคยได้ยินนะเป็นลูกคนมีสตังค์นี่
อืม
รับรองเลยถ้าเธอรู้ชื่อฉันเธอจะหนาวไปทั้งตัว
โอ้ ตายแล้วตายแล้วทำไมจ๊ะที่บ้านเนี่ยขายถังน้ำแข็งเหรอ ฮะ
ไม่ไม่ได้ขายถังน้ำแข็งเว้ยนี่จะแนะนำให้รู้จักฉันในนามขุนโจรกฤษณะ <laughs> หนาว หนาวแล้ว
โจร
ฟันออกปากเลยหนาวไปแล้ว
อืมเขาฟันเหยิน กลัว
ไอ้ปักหมา
ไม่กลัว ไม่กลัวกลัวพี่
ขอโทษทีเถอะ ด่าหัวหน้าแล้ว
กลัวกลัว
เออ
ถ้าด่าขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้ว
เป็นโจรเป็นโจร เป็นโจร
กลัวเฮ้ยกลัวดูดิดูดิ
อุ้ยหนาว
กลัว เขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่านะ
เฮ้ยกลัวกลับเถอะ
เป็นโจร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 ที่เขาต้องต้องจี้ต้องปล้นหรือเปล่าหยุดนะไอ้พวกคุณมา กลัวไหมกลัวไหม
สนุกไปเลย
ไอ้โจรห้าร้อย
เออ ฮะ
ไม่กลัวเลยเหรอ
ทำไมต้องกลัวด้วยฮะไอ้พวกโจร
ฉันเป็นขุนโจรฉันไม่กลัวเลยหรือไง
ไอ้พวก ไอ้พวกตลาดล่างน่ะไม่กลัวหรอกนะ
โอ้โห
แม่งด่าโจรตลาดล่าง
แหมไอ้ตลาดบน นี่ หน้าตาสาสวยอ่ะ
เออ
อย่ามายุ่ง
มี
อะไรอะไร ระแวงอะไรกัน
อะไร
อะไร
หมวกไม่มี
ไม่ของพี่ร่วงเมื่อกี้นี้
ใช่
เออ มั่ว อ๋อ
แบงค์พันตรงนี้หายไปแล้ว
อ๋อ อะไรนะ
แบงค์พัน
อ้าวนี่แบงค์ร้อยแล้วฉันของฉันเลย
นี่อย่ามาเล่ห์เหลี่ยมนะเสียเวลาคุย
ก็มันเป็นโจรนี่หว่าเฮ้ยมานี่
อะไรเนี่ย
เอาไง หน้าตาสาสวยอ่ะ
แล้วหรือ
ถามคำหนึ่ง
ทำไม
มีผัวยัง อืม
ไม่มีเว้ย
อืม
นี่ถอยออกไปเลย
อย่าผลักนะ เฮ้ย บอกว่าอย่าผลักไง
ทำไม ทำไม จะ
โอ
ผลักทำไม้
ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่กล้า
รถรถทัวร์อย่าเพิ่งมาครับจอดรอหน้าปากซอยก่อนไม่มีอะไร
กล้า
กูไม่กล้าทำหรอก
เออกูรู้
มีผัวหรือยัง
ไม่มีเว้ย
ถ้ายังไม่มีผัวลองเป็นเมียโจรดูไหมล่ะ
ไอ้ทะลึ่ง ทุเรศ
พูดมา
ปากเสีย
ไม่ต้องทำเปยเย้ยยันไปเลยปานัน คนยิง ถึงพี่เป็นโจรก็จริง ไม่ทำในสิ่ง หยาบร้อน
ถอยออกไปนะ
ไม่สวยเซ็ก เอ๊ะอึม ช่างสวย สะบึม ทุกแบบ
หืมน่าเกลียด
อย่ามายวนยั่ว ยีตัวแสบ
หวงแดก
เขาเรียกสวยแบบ โลดโผน คุณโจรอย่างพี่ มีราคา ผิดลูระยะ อ่อนโยน
ถอยออกไปนะ
ก็ลองดู
ทุเรศ
ทำไม
ไม่ชอบ
เหรอ
โถ ไอ้คุณโจรคุณเจ๊ง
เฮ้ย
ที่ฟังแล้วเซ็ง ลำไส้ ยศศักดิ์ก็เสื่อมไม่เลื่อมใส
ไม่
แม้หากตาซ้ายไม่สน หัวใจ แข็งปึง ตึงเปลี้ยชาติไหน ก็ไม่เจียหัวโจร
โอ้โห แป๊บแป๊บโถ่
เตะกูทำไมอ่ะ กัน
ทำไมมีอะไรคะ
เธอบอกว่าไม่รักโจรข้าอยากจะรู้โจรมันไม่มีไอ้นั่นหรือไง
เอออะไรอ่ะ
อะไรวะ อะไรอ่ะ
อะไร
หมายถึงอะไรไอ้นั่นอ่ะ
หัวใจไง โจรก็มีหัวใจลองรักโจรสักครั้งจะเป็นอะไรไปนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะถอยออกไปฉันเลย
ฉันไม่ถอย
นี่
ฉันไม่หยุด
หยุดหยุด
อืม
และแล้วฉากที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
ฉากอะไรวะ ฉากอะไรวะ อย่านะ
ผมรู้ ว่าคุณรอ
บอกให้หยุด
ไอ้นี่หยุดนะ นี่อย่า
วันนี้ได้จูบจริงสักทีครับท่านผู้ชม
แม่ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ข้างหลังเมื่อกี้เขาตะโกนมาบอกว่าน้องนุหอมจริงน้องนุ่นช่วยตบจริงนะครับ เขาเขาตะโกนมาจริง
มึงมากูได้เติ้ล
ก็มาแกเขาพูดเอาใจแฟนคลับ
แม่ไม่ต้องขอ
ทำไมอ่ะ
เพราะหนูจะ อย่าเนี้อย่าเนี้
โอ้ย
ตบจริงมันต้องตบจริง
ตบดังซิมเลยครับ
แปะ อย่ายุ่งนะ
อย่านะ
ตบแรงเลยเหรอ ถ้าตบแรงอ่ะ ฉันหอมแรงแล้วบอกก่อน
เฮ้ย
แป๊บ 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 แป๊บ
เออ เอาละขอเล่นเรื่องนี้อีกสี่เดือนเต็ม
มีความสุข
มีความสุข
เออ
สนุก
มันซื่นใจ
มันซื่นใจ
มันซื่นใจใช่ไหม
อย่าเก่งหน้าอย่าเก่งหน้าอย่าเก่งอย่าเก่งหน้าปล่อยธรรมชาติ
มาที่ เจาะยางก่อนได้วิ่งไม่ได้ มานี่
อย่านะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยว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 ไอ้ เขาจูบกันหมายไม่หนังสงคราม
ตะลุดน่ะ
เอาเลยเว้ยถอดต้นถอดเลยเว้ย
มัน
มึงจูบกูมาหลายงานแล้วนะ
เออ
ฮะ
เออ
มันซื่นใจมากไหม
มันมันซื่นใจแต่ว่า แต่มันก็เจ็บอยู่นะ
เอาจะคุก
ผู้ชมบอกเอาอีก เอาอีก
เก่งเก่ง มุมใหญ่ซูมครับซูมเลยครับ
โอ้ย
หยุด หยุด
เออ
ไม่ต้องหอม กูหอมเอง
มึงของจริงมึงของ เออแจ๋ว สุดยอดโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้เก่งมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
อ่าตอนนี้เราอยู่ในโครงการจูบละห้าร้อย ใครมีตังค์อยากสมทบทุนมาเลยครับ อีกสักที
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เออถ้า ถ้าตบแล้วจะโดนหอมใช่ไหมงั้นตบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นใครตบผู้หญิงเนี่ย
เอ้าก็ตบแล้วจะได้หอมไง
ตบผู้ชาย
ของดีมีแค่ครั้งเดียวเว้ย
เออ กูว่าแล้วทำไมสะกิดพี่แม็กอยากเล่นเรื่องนี้อยากเล่นเรื่องนี้
แม่
มึงนี่นะ
แล้ว มีครั้งเดียวด้วย
เออ
แล้วกูติดใจแล้วด้วยนะ
ถอยไปนะ
ฉันไม่ถอย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆแล้วมันต้องตบแล้ววิ่งหนีไปเลยนะ อยากโดนหอมเหรอ
มานี่ มานี่
เออ
มานี่ เอาหัวมา
อ่า
เออ
โอ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฉันตบ เธอต้องอุ้มฉันเข้าไป
เฮ้ยไม่ใช่เอาจะแล้วยังไงกันแน่สรุปว่าจะวิ่งหรือว่าจะอุ้ม
อ๋อ อุ้มดีกว่า
อุ้มอุ้มหายเข้าไป
ใช่ ได้
เออโอเคทำไมไม่ข้างหลังลงไม่คุยกันวะ
หัวหน้าลืมเรื่อง ผมลงเล่นใหม่เลย
ไม่ทันแล้วเล่นมาครึ่งเรื่องแล้ว และแล้วเขาก็อุ้ม แล้วก็พา ปานัน หายเข้าไปข้างใน
ไหวไหม
อะไรนะแม่อะไรแม่ขออุ้มด้วยแล้วก็ทุงเลด้วยทุงเลด้วย
ไปนะ
ทุงเลด้วย
อ่ะเดินไปเดี๋ยวร้องให้ จ้า
เชอะ
ฉากนี้ที่ท่านรอคอย
เชอะ เฮ้
พบกับคู่พระคู่นาง คู่สร้างคู่สม
เอาหมุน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 
คู่ต่อไปคือคู่นี้ครับท่านผู้ชม คือคู่เวรคู่กรรม
แล้ว แล้วเอาตัวดีๆหมดแล้วตัวเหี้ยอะไรไม่กูไม่รู้ ห่างคนหรือซาลิมก็ไม่รู้
ทำไม
มาเขียวอือเลย
ทำไมชีวิตมันจะได้มีสีสัน
อะไรนะครับ ให้พี่เติ้ลหอมบ้าง
ขวัญใจไม่อยู่ครับขวัญใจไปห้องน้ำครับ
ไม่ได้มองเฉยๆไม่ได้มองหาขวัญใจเลยจะบ้าไงเดี๋ยวหยุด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 นะครับหยุดนะครับ
อะไรอะไร
ให้พี่เขาคุยกันเขาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย ออกมา ฉันคือขุนโจร
คุณจะอะไรนะ
ฉันเป็นเพื่อนของกฤษณะ
ชื่อว่า
ฉันคือขุนโจรกฤษดา วันนี้ฉันมาฉันต้องการปล้น ทำไมตามึงขุ่นไปทางข้าววะนะ
เอาก็ฟังพูดอยู่ไง
เธอกลัวฉันหรือเปล่า อะไรนะแม่
แม่บอกกลัวไม่หอม
เดี๋ยว ชุดมึงชุดแม่ในใครแสบตากัน
กูมีแม่เป็นไอดอลเห็นไหมครับผม
แต่งตัวก็อย่างนี้ นางหลังสุดกูยังเห็นเลย ฉันเป็นขุนโจร
อ้าวคุณจอนแล้วยังไงอะคนอย่างฉันมาดีไม่เคยกลัวใครค่ะ
เอางี้เห็นพี่เอกนางเอกเขาทำกันไหม
อ่ะเห็น
ตบจูบแบบเขาเลย
อ่ะได้เลย
ได้ไหมล่ะ
ได้สิ
มา ไอ้เมื่อกี้เนี่ยกูรู้ว่า feel แฟนกูบอกแล้วผ่านที่ feel แม่นะ มึงเหมือนแม่กูเลยนะมึงจะบ้าหรือไง มึงต้องตบกูต้องจูบสลับกันเร็ว
สลับกันเหรอ
เออมา อะไร มึงมาทางไหน
ไอ้ด้านกูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่ ไม่กู กูไม่เกี่ยว
ทีมึงเล่นกับไข่มุกกูยังไม่ว่าเลยนะ มึงเล่นกับไข่มุกดำกูยังไม่ว่าเลยเลย อย่างนี้ทำงานด้วยกันไม่ได้แล้ว หึง
เหรอ
หึง หึง
พอมีขวัญใจคือขวัญผวาแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ขวัญผวา
ไม่เกี่ยวหน้าลงต้องเล่นกัน
ต่อหน้าโรงการแสดง
เออ
จัดไป
มา
ถึงตบไปที่ใบหน้าของตั้น โอ้โห ฝ่ามือพระยาครับ
โอ้ยเหี้ยโดนแล้วกูโดนแล้ว
แล้วขวัญใจก็เอ่ยขึ้นมาว่า
ใจหายแวบเลย เมื่อกี้ ว่าเมื่อกี้เกิดขึ้นไวมากเลยเมื่อกี้เฮ้ยแต่ฟ้าเมื่อกี้เนี้ย หอมไปมันเหม็นเหม็นขี้หู อุ้มเลย มา รัว